สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะรู้สึก คุ้นๆนะครับ แต่ก็อาจจะมีคำถาม หรืออาจจะรู้สึกต่อต้านนิดนึงก็ได้ คือเรื่องการเกิดใหม่นะครับ ในมุมมองของพุทธศาสนาแล้ว มันเกี่ยวอะไรกับความหมายของชีวิต ชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้
ค่ะ พอได้ยินคำว่าเกิดใหม่นี่ ปฏิกิริยาก็หลากหลายนะคะ บางคนอาจจะนึกไปถึงเรื่อง เหนือธรรมชาติ พิสูจน์ไม่ได้ หรือบางทีก็รู้สึกเป็นภาระเหมือนกันนะคะ ถ้าชีวิตตอนนี้ก็หนักพอแล้วทำไมต้องวนเวียนอีกอะไรแบบนี้
ครับครับเป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้เลยครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่อะไรอะไรก็ต้องพิสูจน์ได้ต้องวัดผลได้ แต่ว่านะ ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องการเกิดใหม่เนี่ย มันมีคำถามที่ ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ คือแล้วชีวิตนี้ล่ะ มันมีความหมายอะไร
ใช่ค่ะ คำถามนี้มันเหมือนเป็นแกนกลางเลยนะคะ คนที่ไม่เชื่อก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าตายแล้วจบ ทุกอย่างที่ทำไปวันนี้มันจะเหลือค่าอะไร ส่วนคนที่อาจจะเชื่อหรือเปิดใจรับแนวคิดนี้ ก็อาจจะสงสัยเหมือนกันว่า อ้าว ถ้าชีวิตมันมีต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ แล้วไอ้ชีวิตสั้นๆ ตอนนี้มันจะสำคัญตรงไหนกัน
น่าสนใจครับ แสดงว่า ไม่ว่าจุดยืนเรื่องการเกิดใหม่จะเป็นยังไงเนี่ยไอความต้องการหาความหมายให้ชีวิตปัจจุบันนี่ มันเป็นเรื่องร่วมกันอยู่ดีละ แล้วพุทธศาสนามองเรื่องนี้ยังไงครับ ใช่การบอกว่า ต้องเชื่อเรื่องเกิดใหม่ก่อนเลยหรือเปล่าครับ
จริงๆ แล้วพุทธศาสนาไม่ได้เริ่มที่การบอกว่าต้องเชื่อนะคะ คือท่านชี้ไปที่สิ่งที่มันใกล้ตัวกว่านั้น สิ่งที่เราสัมผัสได้โดยตรงเลย ก็คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยค่ะ มันทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
ร่องรอย
ค่ะคำพูด การกระทำหรือแม้แต่ความคิดในใจเราเนี่ย มันสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่าง สร้างสิ่งที่เรียกว่าความต่อเนื่องขึ้นมา คือชีวิตมันดำเนินต่อไปผ่านผลของการกระทำเหล่านี้ละค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้คำว่าเกิดใหม่หรือไม่ใช้ก็ตาม
อ๋อ
การเกิดใหม่ในมุมมองนี้ก็เลยเหมือนเป็น กระจกสะท้อนความจริงง่าย ๆ ที่ว่าไม่มีอะไรที่เราทำแล้วมันสูญเปล่าไปเฉยๆ ทุกขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันกำลังก่อร่างสร้างสิ่งที่จะตามมาอยู่แล้ว
โอเคครับ พอจะเข้าใจประเด็นเรื่องความต่อเนื่อง แต่ว่าพอใช้คำว่าเกิดใหม่ปุ๊บ คนส่วนใหญ่เลยมักจะนึกถึงภาพวิญญาณย้ายร่างอะไรแบบนั้น ซึ่งจริง ๆ พุทธศาสนาไม่ได้มองแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่า ถ้าไม่ใช่ตัวตนเดิมๆและอะไรล่ะครับ ที่มันสืบต่อไป
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ พุทธศาสนาเนี่ยปฏิเสธแนวคิดเรื่องอัตมัน หรือตัวตนที่เป็นแก่นแท้ถาวรที่จะย้ายจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่งนะคะ
อือฮึ
สิ่งที่สืบต่อไปมันไม่ใช่ตัวฉันที่เป็นก้อนแข็งๆแบบนั้น แต่เป็นเหมือนกระแสค่ะ เป็นกระแสของเหตุปัจจัยต่าง
กระแสของเหตุปัจจัย
ๆ ใช่ค่ะ คือรูปแบบของจิต ความคิด เจตนา แล้วก็การกระทำหรือที่เราเรียกว่ากรรมนั่นแหละค่ะ ที่มันไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อาจจะเปรียบเทียบเหมือนเปลวไฟจากเทียนเล่มเก่าอะค่ะ ที่เราใช้จุดต่อไปยังเทียนเล่มใหม่
อ๋อ
ไฟในเทียนเล่มใหม่ มันก็ไม่ใช่ดวงไฟดวงเดิมเป๊ะๆจากเล่มเก่าใช่ไหมคะ แต่มันก็เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยไฟจากเล่มเดิมเป็นเหตุปัจจัย
เข้าใจครับ เหมือนแม่น้ำที่มันไหลตลอดเวลา น้ำที่เราเห็นตรงหน้าตอนนี้มันก็ไม่ใช่น้ำหยดเดิมกับเมื่อกี้นี้แล้ว แต่มันก็ยังเป็นกระแสธารเดียวกัน ที่ถูกหล่อหลอมมาจากสิ่งที่อยู่ต้นน้ำแล้วมันก็กำลังไหลไปสร้างสิ่งที่อยู่ปลายน้ำต่อ โห การเปรียบเทียบแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่ตัวตนที่ย้ายที่ไปมา
ถูกต้องเลยค่ะ การมองแบบนี้มันช่วยลดความรู้สึก หนักอึ้งหรือความรู้สึกว่าเราติดอยู่ในวงจรซ้ำๆเดิมๆที่แก้ไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่ใช่ตัวตนเดิมที่ต้องกลับมาเจอเรื่องเดิมเป๊ะๆแต่มันคือกระแสของเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถึงจะเปลี่ยนมันก็ยังเชื่อมโยงกันหมด
เชื่อมโยงกันหมด
ค่ะ เหมือนลองนึกภาพฝนตก น้ำไหลลงลำธารกลายเป็นแม่น้ำลงสู่ทะเล แล้วก็ระเหยกลายเป็นเมฆตกลงมาเป็นฝนอีก วนไปแบบนี้ค่ะ คือไม่มีอะไรที่มันคงที่อยู่กับที่ แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันหายไปเฉยๆ โดยไม่มีผลอะไรตามมาเลย ความคิดคำพูด การกระทำของเราวันนี้ มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระแสที่กำลังสร้างอนาคตขึ้นมา
ครับ พอเข้าใจแล้วว่ามันเป็นกระแสของความต่อเนื่องแบบนี้นี่เองคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วชีวิตตอนเนี้ยของเราล่ะครับ มันมีความพิเศษยังไง ถ้ามันเป็นแค่ ส่วนหนึ่งของกระแสที่มันไหลไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดแบบนี้
นั่นแหละค่ะ เป็นคำถามสำคัญที่เชื่อมกลับไปหาความหมายของชีวิตเลย แม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกระแสที่ใหญ่กว่าก็จริงนะคะ แต่ชีวิตในแต่ละช่วง หรือถ้าพูดให้ง่าย ๆ คือช่วงชีวิตปัจจุบันของเราตอนนี้เนี่ย มันมีความพิเศษมากๆค่ะ
พิเศษยังไงครับ
มันเหมือนกับห้องเรียนห้องหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆ ในโรงเรียนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าสังสารวัฏเนี่ยค่ะ แต่ละห้องเรียนมันก็จะมีครู มีวิชา มีบททดสอบที่ไม่เหมือนห้องอื่นๆเลย
ครู วิชา บททดสอบ หมายถึงอะไรครับ
ครูก็คือผู้คนที่เราเจอในชีวิตนี้ค่ะ ทั้งคนที่เรารัก คนที่เราไม่ชอบ วิชาก็คือสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาทั้งสุขทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ ส่วนบททดสอบก็คือความท้าทายโอกาสต่างๆ ที่ชีวิตหยิบยื่นให้นะคะ
อ๋อ หมายความว่าถึงแม้เราอาจจะมีชีวิตก่อนหน้านี้ หรืออาจจะมีชีวิตหลังจากนี้อีกเยอะแยะก็ตาม แต่ว่าห้องเรียนที่เรากำลังเรียนอยู่นี่ คือคนที่เราเจอตอนนี้ สถานการณ์ที่เราเผชิญตอนนี้ ความสุขความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้าเดียวนี้ ทั้งหมดนี้มันจะไม่ซ้ำเดิมอีกแล้ว
ใช่ค่ะ การผสมผสานของปัจจัยทั้งหมดนี่แหละค่ะ พ่อแม่คนนี้เพื่อนกลุ่มนี้คนที่ไม่ชอบหน้าคนนั้น โอกาสแบบนี้ความผิดหวังครั้งนั้น มันเป็นเหมือนหลักสูตรพิเศษที่มีใช่ในชีวิตนี้เท่านั้นจริง ๆ ค่ะ
โห
เราอาจจะได้เรียนรู้บทเรียนเรื่องความอดทนจากใครบางคนในชีวิตนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เจอเขาหรือสถานการณ์แบบนั้นอีกในรูปแบบเดียวกัน หรืออาจจะเรียนรู้เรื่องความเมตตาจากความทุกข์ยากที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ ซึ่งอาจจะไม่มีในชีวิตรูปแบบอื่นก็ได้ ชีวิตนี่แหละค่ะ คือครูที่มอบบทเรียนในรูปแบบเฉพาะตัวจริง ๆ
การมองแบบนี้มันเปลี่ยนมุมไปเลยนะครับ คือแทนที่เราจะไปกังวลว่าชีวิตมันสั้นหรือมันยาวหรือมันจะวนซ้ำหรือเปล่า มันกลายเป็นว่าชีวิตนี้คือโอกาสในการเรียนรู้ที่มันจำกัดนะ และมันไม่เหมือนใครด้วย การที่เราใช้ชีวิตแบบประมาทหรือเพิกเฉยไปวันๆ มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังโดดเรียนวิชาสำคัญที่ไม่มีสอนซ้ำอีกแล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือเหตุผลที่พุทธศาสนาเน้นย้ำความสำคัญของปัจจุบันขณะมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะมองในมุมของกรรมที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ หรือจะมองในมุมของสติที่กำหนดคุณภาพของจิตใจเราในตอนนี้เลย ความจริงก็คือชีวิตนี้เป็นโอกาสที่ล้ำค่าและหาไม่ได้อีกแล้ว
ครับ พอเราตระหนักถึงคุณค่าที่มันเป็นเอกลักษณ์และมันหายากแบบนี้แล้วนะครับ เราจะเกิดความเคารพต่อชีวิตมากขึ้น ไม่ใช่ด้วยความกลัวนะครับ แต่ด้วยความเข้าใจในคุณค่าของมันจริง
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วครับว่าแต่ละชีวิตคือโอกาสเรียนรู้ที่ไม่ซ้ำกัน แต่ ทำไมมันต้องมีหลายห้องเรียนขนาดนั้นล่ะครับ ดูเหมือนมันจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย อะไรคือเป้าหมายหรืออาจจะเรียกว่ากลไกที่ซ่อนอยู่ของกระบวนการเกิดใหม่นี้ครับ มันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่
ๆ ค่ะ ในมุมมองพุทธศาสนานะครับ การเกิดใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการลงโทษหรือการให้รางวัลที่ใครคนใดคนหนึ่งจงใจออกแบบขึ้นมานะครับ มันเป็นผลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จากเหตุปัจจัยที่เราสร้างขึ้นเอง
เหมือนไฟที่ต้องติดเมื่อมีเชื้อเพลิง ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่ในกระบวนการตามธรรมชาตินี้เองนะคะ มันมีกลไกอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆ กับการเผยให้เห็นความจริงซ่อนอยู่
กลไกเผยความจริง
ค่ะ กลไกนั้นก็คือการทำให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรที่เราทำแล้วมันสูญหายไปเฉยๆ ทุกการกระทำมันมีผลตามมาเสมอ และที่สำคัญคือบทเรียนที่เรายังไม่เข้าใจ หรือที่เราพยายามหลีกเลี่ยงหนีมันอยู่เรื่อยๆนะคะ มันจะกลับมาหาเราในรูปแบบต่างๆ จนกว่าเราจะได้เรียนรู้และเข้าใจมันจริง
อ๋อ เหมือนกับว่าชีวิตคอยสะท้อนให้เราเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราหนีความโกรธมันก็จะเจอสถานการณ์ที่มากระตุ้นความโกรธเราอีก ถ้าเราเมินเฉยต่อความทุกข์ของคนอื่น ชีวิตก็จะนำพาความทุกข์มาให้เราสัมผัสเอง จนกว่าเราจะเปิดใจรับรู้ อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ
งั้นวงจรนี้จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่กับดัก แต่เหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนผลการกระทำและสภาพจิตใจของเราให้เห็นชัดขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นกระจกที่ไม่เคยเหนื่อยที่จะสะท้อนเลยค่ะ สิ่งที่ภายนอกดูเหมือนเป็นการวนเวียนซ้ำซาก แท้จริงแล้วมันคือโอกาสในการเปิดเผยรูปแบบหรือ pattern ในใจเรานะคะ
รูปแบบ
ค่ะ รูปแบบของความยึดติด clinging ความอยาก desire แล้วก็ความกลัว fear ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่เป็นต้นตอของความไม่สงบในใจเราจริงๆ
อือฮึ
นี่คือเหตุผลที่คำสอนชี้ว่าทุกๆภพภูมิ แม้แต่สวรรค์หรือความสุขสบายในโลกมนุษย์ก็ตามนะคะ มันก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือมีความไม่เที่ยงอนิจจัง เป็นทุกข์ทุกขัง คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ไม่น่าพอใจอย่างแท้จริง แล้วก็ไม่มีตัวตนที่ถาวร อนัตตา การเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆเนี่ย มันทำให้เราเห็นความจริงสามัญข้อนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แต่การเห็นความไม่น่าพอใจซ้ำๆแบบนี้มันไม่ทำให้รู้สึก สิ้นหวังไปเลยเหรอครับ แบบเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรแบบเนี้ย
นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยค่ะ การเห็นซ้ำๆจนเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าเบื่อหน่าย หรือนิพพิทาในทางพุทธศาสนานะคะ มันไม่ใช่ความสิ้นหวังแบบหดหู่ท้อแท้
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
สิ่งต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วเรายึดถือมันไว้จริง ๆ ไม่ได้เนี่ย มันทั้งเหนื่อย ทั้งไม่ให้คำตอบที่แท้จริงกับชีวิตเลย
ครับ
พอเห็นแบบนี้ซ้ำๆใจมันก็เริ่มคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่น เริ่มมองหาทางออกจากวงจรนี้จริง ๆ จังๆ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเป้าหมายที่ซ่อนเร้นของการเกิดใหม่เนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่การให้เราเวียนว่ายไปเรื่อย ๆ แบบไม่มีจุดหมาย แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงทางออกจากการเวียนว่ายนั่นเอง คือวงจรนี้มันเผยให้เห็นขีดจำกัดของความอยาก ความยึดติด จนกระทั่งนำเราไปสู่ประตูของ การปล่อยวาง หรือที่เรียกว่าวิราคะใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เมื่อเชื้อเพลิง ซึ่งก็คือความไม่รู้หรืออวิชชา และความทะยานอยากหรือตัณหามันค่อยๆ หมดไป ไฟแห่งการเกิดใหม่มันก็ดับลง เหลือเพียงความสงบเย็นที่เรียกว่า นิพพาน
นิพพาน
ค่ะ ดังนั้นการเกิดใหม่จึงมีเป้าหมายคือ การดับสิ้นลงของตัวมันเอง ผ่านการเรียนรู้และปล่อยวางของเรานี่แหละค่ะ
โห พอเข้าใจภาพรวมแบบนี้ ทั้งเรื่องความต่อเนื่องคุณค่าของชีวิตนี้ แล้วก็เป้าหมายที่มันชี้ไปสู่การปล่อยวางคำถามที่สำคัญที่สุด มันก็เลยย้อนกลับมาที่ แล้วตอนนี้ล่ะ เราควรจะใช้ชีวิตยังไง คือพุทธศาสนาคงไม่ได้แค่ให้เรามานั่งครุ่นคิดเรื่องอดีตชาติ หรืออนาคตชาติอย่างเดียวใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือการดึงความสนใจทั้งหมดกลับมาสู่ปัจจุบันขณะนี้ล่ะค่ะ เพราะนี่คือสนามจริงที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้น และเป็นพื้นที่เดียวที่เราสามารถลงมือทำอะไรกับมันได้จริงๆ
ครับ
ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องการเกิดใหม่มากน้อยแค่ไหน หรือไม่เชื่อเลยก็ตามนะคะ ชีวิตนี้ก็คือพื้นที่ที่กรรม หรือการกระทำของเรากำลังส่งผลอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ
กรรม หมายถึงหลักการที่ว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว แต่ไม่ใช่ในเชิงระบบรางวัลลงโทษจากเบื้องบน แต่เป็นเหมือนกฎธรรมชาติของการกระทำและผลที่ตามมา อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นความจริงง่าย ๆ ที่ว่าเรากำลังเพาะเมล็ดพันธุ์อะไรอยู่ในตอนนี้ สิ่งนั้นก็จะงอกงามในอนาคต อนาคตในที่นี้อาจจะหมายถึงชั่วโมงข้างหน้า วันพรุ่งนี้ หรืออาจจะยาวไปถึงภพชาติต่อไปก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือผลของมันเริ่มต้นเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้เลย
ค่ะคำพูดอ่อนโยนที่เราเลือกใช้ แทนที่จะใช้คำพูดรุนแรง มันสร้างความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาทันทีณขณะนั้นเลย ความอดทนชั่วขณะที่เราพยายามฝึกฝน มันก็ช่วยลดความขัดแย้งลงได้ในปัจจุบัน ลมหายใจที่เรากลับมารู้ตัวอย่างมีสติ มันก็นำความสงบมาให้เราได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้ว กิจวัตรประจำวันธรรมดาธรรมดานี้มันมีความหมายขึ้นมาเยอะเลยนะครับ การทำงาน การดูแลครอบครัว การพูดคุยกับคนอื่น มันไม่ใช่แค่เรื่องน่าเบื่อหรือเป็นภาระ แต่มันคือโอกาสในการฝึกฝน ในการบ่มเพาะคุณธรรมต่างๆ เช่นความเมตตา ความอดทน สติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลดีต่อเนื่องไปเอง
และมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบด้วยนะคะ พอเรารู้ว่าทุกการกระทำของเรามันส่งผลต่อเนื่อง และมันเชื่อมโยงไปถึงคนอื่นด้วย เราก็จะใช้ชีวิตอย่างใส่ใจมากขึ้น ระมัดระวังมากขึ้น ไม่ใช่เพราะความกลัวนะคะ แต่เพราะเราเห็นคุณค่าและความสำคัญของการกระทำของเราจริงๆ
ครับ
มันทำให้เกิดศักดิ์ศรีในการใช้ชีวิตนะคะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมากๆก็ตาม เราเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม หรือในทางตรงกันข้ามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
การใช้ชีวิตด้วยสติด้วยความเมตตาในวันนี้ มันก็เลยเป็นการให้เกียรติทั้งห้องเรียนพิเศษของชีวิตนี้ และก็ให้เกียรติหลักการแห่งความต่อเนื่อง ที่จะนำพาสิ่งดีงามเหล่านี้ ไปได้ไกลกว่าที่เราจะมองเห็น แต่ดูเหมือนมันจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในชีวิตนี้เองเลย
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ น่าทึ่งที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ พุทธศาสนาไม่ได้หยุดแค่การบอกให้เราทำความดีเพื่อหวังผลดีในอนาคตเท่านั้น แต่ชี้ไปถึงความเป็นไปได้สูงสุดเลย คืออิสรภาพจากวงจรนี้ทั้งหมดที่เราสามารถสัมผัสได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้เลย
อิสรภาพ เดี๋ยวนี้หมายถึงนิพพานนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า หลังจากตายไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแหละครับ ฟังดูแทบไม่น่าเชื่อเลย ทำได้ยังไงครับ
พระพุทธเจ้าท่านอธิบายสภาวะนี้นะคะ ด้วยภาษาที่เรียบง่ายมากๆเลยค่ะ เช่น อิสรภาพหรือความหลุดพ้นที่เกิดขึ้น เมื่อความโลภในใจเรามันคลายลง เมื่อความโกรธมันจางหายไป หรือเมื่อความหลงความสับสนมันลดน้อยลงแม้เพียงแค่ชั่วขณะก็ตาม นั่นแหละค่ะ คือรสชาติของนิพพานแล้ว
แค่นั้นเองเหรอครับ
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นพระอรหันต์ถึงจะสัมผัสได้นะคะ ลองนึกถึงตอนที่เราอาจจะโกรธใครมากๆเลย แล้วเราตัดสินใจที่จะปล่อยวางความขุ่นเคืองนั้นลง ความรู้สึกเบาสบายที่เกิดขึ้นทันที หรือตอนที่เราอยากได้อะไรมากๆๆ แล้วอยู่ๆเราก็เห็นโทษของการวิ่งไล่ตาม แล้วเราหยุด ความสงบที่มันเข้ามาแทนที่ความกระวนกระวายใจ นั่นแหละค่ะ คือร่องรอยของอิสรภาพที่เราสัมผัสได้
อ๋อ จริงด้วยครับ ประสบการณ์ธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะมองข้ามไปนี่เอง ที่จริง ๆ แล้วมันคือตัวอย่างของการหลุดพ้นเล็ก ๆ น้อยๆ ที่มันเป็นไปได้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าอิสรภาพไม่ใช่รางวัลที่รออยู่ที่ปลายทางไกลๆ แต่มันคือคุณภาพของจิตใจที่เกิดขึ้นได้เมื่อมีการปล่อยวางในปัจจุบันขณะนี้เอง
ครับ
ดังนั้นคำถามที่สำคัญจริงๆ มันจึงเปลี่ยนไปเลยค่ะ ไม่ใช่การเกิดใหม่มันจะนานแค่ไหน แต่กลายเป็นตอนนี้เดี๋ยวนี้ฉันกำลังยึดติดอยู่กับอะไร
อ่า
ถ้าเรายังยึดวงจรมันก็หมุนต่อไปถ้าเราปล่อยวางแม้เพียงชั่วลมหายใจ วงจรนั้นมันก็คลายตัวลงณขณะนั้น
อืม นี่เองสินะครับคือเหตุผลที่พุทธศาสนาเน้นเรื่องสติหรือการรู้ทันความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเองมากๆ ก็เพื่อให้เราเห็นว่าเรากำลังยึดอะไรอยู่ แล้วเราก็มีทางเลือกที่จะปล่อยมันได้
ใช่เลยค่ะ การมีสติมันทำให้เราเห็นกลไกการทำงานของจิตใจตัวเอง ทำให้เรารู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพยายามไปควบคุมอนาคต หรือไปเปลี่ยนแปลงอดีต แต่มาจากการเผชิญหน้าปัจจุบันด้วยความเข้าใจและไม่ยึดติด
ครับ
มุมมองนี้มันช่วยให้เราไม่รู้สึกสิ้นหวังนะคะ เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ติดกับอยู่ตลอดไป และในขณะเดียวกันมันก็ไม่ทำให้เราเฉื่อยชาหรือผัดวันประกันพรุ่งเพราะเรารู้ว่าความสงบมันเริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้าหรือรออะไรทั้งนั้น
อิสรภาพมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ในลมหายใจ ในการเลือกที่จะไม่เติมเชื้อไฟให้กิเลสในใจเรา
ค่ะ เหมือนไฟที่มันจะดับไปเองเมื่อไม่มีเชื้อเพลิงมาเติม พอใจเราหยุดยึดมั่นถือมั่น ความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นนั้น มันก็ดับไปด้วย
นี่คือความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากครับ ระหว่างเรื่องการเกิดใหม่กับการหลุดพ้น คือการเกิดใหม่มันอธิบายเรื่องความต่อเนื่องของเหตุปัจจัย แต่การหลุดพ้นหรือนิพพาน คือทางออกจากความต่อเนื่องนั้น ที่เราสัมผัสได้ในปัจจุบัน
อาจจะเปรียบได้เหมือนกับว่า เรายืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่ คือสังสารวัฏที่กำลังไหลเชี่ยวมากๆ เรามองเห็นกระแสน้ำนั้นคือการเกิดใหม่ ความต่อเนื่อง แต่เราไม่จำเป็นต้องกระโจนลงไปให้กระแสน้ำนั้น มันพัดพาเราไปตลอดเวลาก็ได้นะคะ
อือหือ
เราสามารถยืนอยู่บนฝั่ง รับรู้ถึงกระแสธารนั้น แต่ไม่ถูกมันครอบงำ เราสามารถพักอยู่ในความสงบของการไม่ยึดติดได้ ความนิ่งสงบนั้นมันไม่ได้ลบแม่น้ำให้หายไป แต่มันแสดงให้เห็นว่าเรามีอิสระจากมันได้ ที่นี่ เดี๋ยวนี้
ฟังทั้งหมดนี้แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามที่ว่าการเกิดใหม่จะมีจริงหรือไม่จริง บางทีอาจจะไม่ใช่คำถามที่สำคัญที่สุด เท่ากับคำถามที่ว่า เรากำลังใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะนี้อย่างไร ใช่ไหมครับ
หัวใจหลักมันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพของชีวิตที่เรากำลังสร้างขึ้นในตอนนี้ เดี๋ยวนี้ผ่านการกระทำคำพูดและความคิดของเราเองคำสอนทั้งหมดของพุทธศาสนา ก็ชี้ไปที่ความจริงง่าย ๆ ข้อนี้นะคะ ว่าทุกอย่างที่เราทำมันมีผลเสมอ ไม่มีอะไรสูญเปล่า
ครับ
การกระทำที่ดี ความตั้งใจที่ประกอบด้วยเมตตา สติที่รู้ทันตัวเองอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้มันสร้างความแตกต่างได้ทันที และมันก็จะกำหนดทิศทางของชีวิตเราต่อไป ไม่ว่าเราจะมองว่ามันคือผลในภพหน้า หรือเป็นแค่ผลที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ตาม
เพราะฉะนั้นการเกิดใหม่ในความหมายที่ลึกซึ้งจริง ๆ แล้ว มันจึงไม่ใช่เรื่องผีสางนางไม้ หรือเรื่องลึกลับพิสูจน์ไม่ได้ แต่เป็นการมองเห็นความเชื่อมโยง ความต่อเนื่องของเหตุและผลในชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมว่าอีกครึ่งหนึ่งของความจริงก็คือ อิสรภาพ ความสงบเย็นที่เราสามารถสัมผัสได้จากการปล่อยวางความยึดติดในใจของเราเอง ที่นี่และเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ ความสงบและอิสรภาพนั้นไม่ใช่ส่งไกลตัวเลย แต่เป็นศักยภาพที่มีอยู่ในใจของเราทุกคนอยู่แล้ว รอคอยการค้นพบ ผ่านการฝึกฝนสติและปัญญา ดังนั้นความหมายที่แท้จริงของชีวิตนี้ จึงอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แต่อยู่ในวิธีที่เราเลือกที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละขณะปัจจุบันนี้เอง
อืม
การเผชิญหน้ากับบทเรียนต่างๆ ที่ชีวิตมอบให้ ด้วยความใส่ใจ การเปิดใจเรียนรู้ และการบ่มเพาะคุณธรรม ความเมตตาให้เกิดขึ้นในใจ นั่นก็อาจจะเพียงพอแล้วค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตนี้มีความหมายอย่างแท้จริง ไม่ว่ากระแสแห่งความต่อเนื่องนั้น จะนำพาเราไปทางไหนต่อไปก็ตาม
ครับ เป็นข้อสรุปที่ ชัดเจนและให้กำลังใจมากครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมมีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิดต่อนะครับ ถ้าความหมายของชีวิตมันไม่ได้อยู่ตรงไหนไกลเลย แต่อยู่ในคุณภาพของแต่ละขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ณตอนนี้ แล้วอะไรคือสิ่งเล็กๆ แต่สำคัญที่สุดที่เราสามารถเลือกที่จะทำได้ในวันนี้ เพื่อเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบความเข้าใจ หรือความเมตตาที่จะค่อยๆ งอกเงย และส่งผลดีต่อไปในกระแสธารแห่งชีวิตของเรา ไม่ว่ากระแสนั้นมันจะยาวไกลเพียงใดก็ตาม